ครับสอนวิธีถอด Printer นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E C H สี่สามสาม นะครับ ตัวนี้จะมีลิ้นชักด้วย ก็ถอดตัวนี้มาซ่อมอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องส่งทั้งเครื่องนะครับ จะมีน็อตสองตัว น็อตตัวนี้มันจะไม่หลุดออกจากอ่า body นะครับ มันจะเป็น เป็นสปริงตัวนี้ไว้ล็อกนะครับ จะมีสายไฟตัวเดียว เส้นเดียว ถอดแค่นี้นะครับ ส่งมาให้เราเช็ค เวลาใส่คืนนะครับ ตัว Printer นะครับ E C H สี่สามสาม ถ้าได้กลับไปนะครับ ก็เสียบสายไฟเข้ามีเส้นเดียวครับ แค่นี้เลยครับ อยู่แล้วครับ